สวัสดีจ้า พี่น้องสวัสดีจ้า เบิ่ง อ่า เชอร์รี่ มันเริ่มออกดอกแล้ว แต่ว่าปีนี้บ่ฮู้ว่ามันสิติดลูกบ่แต่มันออกดอกบางเที่ยมันก็บ่ติดลูกนะ พี่น้องเอ้ยต้นเชอร์รี่ข่อย ติดดอกแล้ว ปีที่แล้วดกเติบอยู่ อากาศยังดีเลย แต่ว่า ลง ลงผักได้ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ มันนั่นตอนพอจะลงผักแล้วได้มื้อสองมื้อหนาวหนาวจนผะจนย้านผักบ่เกิดพู้นล่ะ ปกติถ้ามันร้อนร้อนเนาะ ลงผักไว้แค่สองอาทิตย์นะ สองอาทิตย์ อาทิตย์ มันก็สิขึ้นนี่มันหนาวแล้วมันมันบ่ขึ้นนะ อาทิตย์ที่สามมันเริ่มขึ้น อาทิตย์ที่สามนี่เข้าอาทิตย์ที่สี่นี่ล่ะวะ ถ้าจำบ่ผิดนะ ยี่สิบ ยี่สิบกว่ามื้อแล้วเนาะ สองสิสามอาทิตย์ สามอาทิตย์แล้วล่ะ ยี่สิบกว่ามื้อ สิบสี่ สามอาทิตย์กว่าแล้ว อืมก็สิ เดี๋ยวสิบ่ให้เบิ่งเนาะจ้ะ สิถ่ายให้เบิ่งอุ้ย ดอก ดอกเชอร์รี่ ขึ้นเต็มเลยพี่น้อง ดอก Körsbär นะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งถ่ายเบิ่งผักมันกำลังเริ่มขึ้นจ้า นี่แหละจ้า ผักมันกำลังเริ่มขึ้น เห็นบ่ตอนมันขึ้นมาตอนนั้นมันตายนี่ มันตาย มันหนาวหลาย ตอนลงใหม่ๆได้มื้อสองมื้อนี่ เริ่มหนาวอีกแล้ว หนาวจนผัก มันขึ้นมาแล้วมันก็ตายนี่ นี่ไอ้ radish นะจ๊ะ อืมมันเริ่มขึ้นแล้ว ย้อนแสงแน่ก็เลยสิมืดเนาะอืมขึ้นอย่างยาวแล้วล่ะกะ ปกติถ้า radish ถ้าเราปลูกถ้ามันบ่น่ะ มันมันมัน แต่ว่า radish มันสิทนหนาวอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าพอแต่ลงได้สองสามมื้ออู้ย หนาวขึ้นมาว่าซั้นก็เลยเออ แต่มันก็ขึ้นให้ชื่นใจอยู่จ้ะ อืมอืมขึ้นให้ชื่นใจอยู่เดะล่ะหุ่น อันนี้ก็สลัดจ้ะ สลัดก็ขึ้น แต่มันก็บ่ทันได้ใหญ่นะ แต่ว่ามันก็ขึ้นแล้วนะ ขึ้นมาให้ชื่นใจแล้ว ขึ้นมาหลายอยู่ดอกจ้ะ มันก็สิค่อยค่อยขึ้นเนาะ มื้อนี้อากาศเริ่มดีอีกแล้ว อากาศดีมาสองมื้อแล้วแหละ มันขึ้น แม่นเห็น ต้นหอมก็ขึ้นแล้วจ้ะ นี่ ต้นหอมขึ้นดีแล้ว ปลูกแถวละคองอย่างไอ้ปลูกอย่างละคองจ้ะ อันนี้มันคือจั่งเหลือง <laughs> ขึ้นเด้อ อันนี้ผักหอมป้อมนะจ๊ะ ผัก ผักชีกรีนมันกำลังขึ้นขึ้นหลายหลาย เบี้ยน้อยน้อยนี่แม่นหมดเดะนี่ ผักหอมป้อม ผัก ผักชีกรีน นี่ มันย้อนแสงแหน่ มันก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะจ้ะ อือฮึ ขึ้นมาหลายหลาย ผักชีกรีน ผักหอมป้อม หญ้าก็มีอยู่ แต่ว่าหญ้าบ่ทันหลาย แต่ผักชีนี่หลาย เบี้ยขึ้นมาเห็นขึ้นมาจั่งซี้ก็ดีใจ เบิ่ง หลายคักจ้ะ ผักสัก ผัก ผักหอมป้อม เพิ่นว่าขึ้นหลายคัก แม่นหมดเดะน่ะจ้ะ โอ้ย แม่นหมดเลย โอเคเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ล่ะ